สิได้ท้องบ่เนาะมื้อนี้
เอาหมวกปิดห้องนะ ท้องที่ว่าว่าเป็นท้องหยิบท้องหยอดไปกว่า
จับอย่างนี้ เออ ปึ๊บ จับอย่าง
ต้องปิดเด้อ ปิดปิดปิด ใส่เข้าไปมึงใส่เข้าไป
เนี่ยของต้องหลอดอยู่
เอาไปยังกล้องจะกล้องหักเตะ
เออเกือบพอหักไหลเหี้ย
แปดสิบ
ผู้ใดเฮ็ด
แปดสิบแล้วก็ร้อยอะไรอยู่ตรงกลาง
กูเห็น
มันคือบ่อันนี้ก่อน
อะไรอยู่ตรงกลางระหว่างแปดสิบกับร้อย
บักเฟื่อนมาบอกกูไว้มันหลอกบอลเนี่ย
เออแล้วแปดเก้าสิบ
กูเลยบอกมึงหยิบไปเลยเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
มึงบ่บอกว่ามันหลอกบอลเนาะ
เบิร์ดแล้วครับเดี๋ยว
มึงหยิบเลยกูก็เดี๋ยวไปเห็นมันเนาะ
มีเท่านี้ ฮะ เอากลุ่มไหนเอาเกินนี่ กลุ่มไหนเอาไปสองอัน
มันอยู่ว่ะ
กลุ่มไหนเอาไปสองอัน
เฮ็ดอะ
ไปเฮ็ดจั่งใด
มันบ่บอกว่ามันหลอกมันหลอก
เออ
จะได้กลุ่มกลุ่มละอัน
ไปงัด
ยกขึ้นปุ๊บเบะเลย คือ
กลุ่มกลุ่มนี้ได้ยัง
คือเหี้ยจับขึ้นปุ๊บบึบเลย
เอาอยู่ว่า
ได้แล้ว กลุ่มไหนยังไม่ได้
อ๋อแล้วแล้วแล้วมันเป็นหยังบ่บ่บ่เป็นหยัง
มาเอามาเอา
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ลูกเกอร์มาเอา
รอดอยู่
เออ
เออบ่เป็นหยัง
รอดอยู่
โอ้คันของมีคุณภาพมัน
อะ
อ่ะ
จะบ่ทนแหล้ว
ถ้าหัวหน้าได้แล้วก็ลองดูให้
อิหยัง
สมาชิกในกลุ่มใช้ดูนะครับ
ฮะ อันเนี้ย
อ่ะให้ใช้ดู อ่ะทีนี้อีกอีกเป้าหมายหนึ่ง อีกเป้าหมายหนึ่ง
เอารอมึงก่อนจังว่าพูดแล้วย้ำนาง
อ่ะนักเรียนเห็นรถอีแตนไหม อ่ะลองจับลองลองยิงไปที่รถอีแตนสิครับ
ถ่ายดูถ่ายดู
ยิงไปที่รถอีแตน อ่ะเราจะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่
เห็นป่ะดิ
เวลาหมุน
วายุได้บ่ได้วะ <laughs> ให้ใจเย็นนะ
เส้นตรงกลาง ตรงกลางนี้เออ ดูเลขประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
แค่น่ะบอกก่อนเด้อ
เดี๋ยวมันเริ่มขโมยแล้ว
ฮะ น่าจะไม่ครบ
รอดบ่มึง
ไปดูสดิวสดิว ไปดูในถุงอีกไหม มันมีอยู่อันนึง แต่มันมองยาก อันที่มันน้ำปัดขาวๆน่ะ อ่ะได้ไหมครับ อ่ะทีนี้
เจ็บวะ
อ่ะใครอ่านไม่ได้ อ่านเป็น
วัดวัดขนาดตูด
ได้เท่าไหร่บ้างนะ
ที่ตูดนี้แล้วก็
ได้ไหน เออหมุน
ดอกดอกนี้โคตรเสียงดังดังชัดเจนเลย
หมุนจะได้ไป เออให้หมุนให้เอ็นอยู่
ฟังเนี่ย
ตรงขี เข็มสีแดง
อุ้ย
เข็มสีแดงปึ๊บอ่ะ
เสียว
อะไร
เดี๋ยวมึงถ่ายเดี๋ยวกูถ่ายภาพมึงเลย
สีแดงคือทิศใต้
เลยถ่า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 ย
สีแดงคือทิศเหนือ
มีใช่ภาพมึงหลุดเลย
เลี้ยงเลี้ยงหมดเลี้ยงหมดไปถ่ายเกี่ยวไปหมดเกี่ยวหมด
ครับ ข้างนอก อ๋อ
เก็บเนี่ย
บ่ได้บอกให้เบิ้งแต่ตัวตัวข้างไหน ฮะ
มันเจ็บดากเลยวะบุรีมันถึงสีดากแท้
อ่า มุม มุมอะซิมุต มุมในแนวราบ ครับ ให้อ่านมุมข้างในครับ ครับ อ่า สองร้อยหกสิบอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ามันจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ บางคนเขาจับอยู่ตรงนู้นมุมเราอาจจะ แคบกว่าเรานะครับ กับเราจับตรงนี้เนาะ
เสียวยัง
อ่า
กล่องแม่งวิ กล่องวิดีโอแม่งคือดี
อ่ามีใครยังอ่านไม่เป็น เดี๋ยวจะให้ส่งตัวแทนกลุ่ม ตัวแทนในตัวแทนหมู่ เอาคนที่เป็นนะครับไปหากลุ่มทรัพย์ มองไม่เป็น
ทดสอบ นายหมู่ลูกนายหมู่เป็นทุกหมู่แล้วนะเป็นทุกหมู่ไหมลูก นายหมู่เป็นยัง ประเทศสอน หมู่ไหนไม่เป็นนายหมู่ นายหมู่หมู่หมู่ไหนเป็นแล้วถือเข็มทิศ สอนลูกน้องในหมู่ลูกให้เวลาห้านาที ถือเข็มทิศ ไปสอนลูกน้องครับ สอนสมาชิกในหมู่ครับ หมู่ไหนยังไม่เป็นนายหมู่ยกมือนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปดู เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เข็มทิศแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะนะครับเพราะฉะนั้น มันมีอยู่สองสามแบบนี่แหละนะครับหมู่ไหนที่ไม่เป็น นายหมู่ไหนที่ไม่เป็น นะครับ ให้ยกมือนะครับเดี๋ยวคุณครูเข้าไปดู
เสิร์ชหนามากคุณพ่อให้เสิร์ช
ทีนี้เวลาเราวางเนี่ยเราให้แบมือให้ขนานกับพื้น ให้ขนานกับพื้นนะครับ ทีนี้เข็มทิศมันเป็นแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็กเพราะถ้าเราเอาไว้ใกล้โทรศัพท์หรือแม่เหล็กเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับมันจะเกิดแรงดูดแรงผลักกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปใกล้โทรศัพท์ นะครับหรือเอาไปใกล้แม่เหล็ก วางให้ขนาน วางมือให้ขนานแบมือออกไปแบบครูนะครับแล้วก็วางเข็มทิศลงไป
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชมาเสิร์ชเสิร์ชมาคุณใช้ลูกหนัง
นะครับ ทีนี้เวลาเราเล็งไปที่เป้า ปลายลูกศรเล็งปั๊บเราหมุนเรียบร้อยปั๊บ เวลาเราเดินไปอ่ะ พอเห็น สมมติว่าโจทย์บอกว่ากี่องศาเนี่ย ปรับเรียบร้อยเสร็จปั๊บ เราเล็งไปที่เป้าหมายแล้วเราเราเดินไปเลยนะครับเราอย่าไปเดินไปดูเข็มทิศไปไม่งั้นมันจะเพี้ยนไปเลยนะครับมันจะเบี้ยวไป
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช เสิร์ช
อ่า นายหมู่แต่ละหมู่สอนเสร็จแล้วนะ สอนเสร็จแล้วใช่ไหม วิชานี้มีคะแนนให้ยี่สิบคะแนนนะครับ
นางโป้นางโป้
ตอนนี้สี่โมงยี่สิบแล้วนะครับ
นางโป้อะ เอาไว้
พร้อมเนาะ ไม่ไม่ต้องเอานายหมู่หรือตัวแทนมาสุ่มหมดเลยดีกว่าใครสนใจไม่สนใจนะ